สวัสดีจากเมืองลี่เจียงนะครับ ตอนนี้ทัวร์เนี่ยเขาพาเรามาที่สถานีรถไฟฟ้าความเร็วสูงที่เมืองลี่เจียงแล้วนะครับ สวัสดีกับอุณหภูมิประมาณสัก สี่ถึงห้า องศาด้วยนะ ตอนนี้ก็ยังเย็นๆอยู่นะครับ รอบรถไฟเรา แปดโมงสามสิบแปด นาทีนะครับ แพ็กเกจทัวร์รอบนี้จะไม่ได้เป็นการนั่งรถบัสกลับเหมือนตอนขามานะครับ ทัวร์เนี่ยเขาจะใช้วิธีการนั่งรถไฟฟ้าความเร็วสูงเข้าไปที่คุนหมิง แล้วเราก็เที่ยวคุนหมิงต่อ ส่วนกระเป๋าเดินทางเนี่ยเขาอำนวยความสะดวกเรานะครับ เราไม่ต้องแบกกระเป๋าเดินทาง รถบัสที่มาส่งเราอ่ะเขาจะเอากระเป๋าเดินทางเนี่ยกลับไปที่คุนหมิงเลย ไปครับ เดี๋ยวนั่งรถไฟฟ้าความเร็วสูงกลับไปเที่ยวคุนหมิง แล้วก็เที่ยวคุนหมิงกันครับวันนี้
เช้ามากๆเลยเพื่อนๆเช้ามากๆอีกวันหนึ่งนะครับสำหรับการมาเที่ยวทัวร์รอบนี้นะครับทัวร์เนี่ยเขาพาเรามาส่งที่สถานีรถไฟฟ้าความเร็วสูงที่เมืองลี่เจียงนะตั้งแต่พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลยนะครับเรียกได้ว่ามากันตั้งแต่เช้าตรู่แหละเพราะว่ารอบรถไฟของเราเนี่ยรอบแปดโมงกว่าๆนะครับไปถึงเมืองคุนหมิงเนี่ยก็ประมาณสักเที่ยงๆนะเดี๋ยว footage ชุดนี้ผมพาเพื่อนๆดูบรรยากาศสถานีรถไฟฟ้าความเร็วสูงที่เมืองลี่เจียงนะครับว่ารถไฟฟ้าความเร็วสูงสถานีนี้มันมีอะไรบ้างเบื้องต้นเนี่ยมันมีสองชั้นเองนะครับเพื่อนๆแยกเป็นสองชานชาลานะบรรยากาศด้านในมีร้านขายของอยู่บ้างนิดๆหน่อยๆนะครับเพื่อนๆแต่ว่าไม่ได้มีร้านข้าวเยอะแยะจริงจังนะมีร้านข้าวแค่ เค เอฟ ซี แล้วก็ร้านแซนด์วิชนิดหน่อยนะครับโดยที่สองชานชาลาหรือว่าสอง gate การเข้าไปเนี่ยจะอยู่แยกชั้นกันนะครับชั้นล่างเนี่ยก็จะมี gate หนึ่งนะจากรูปวิดีโอนี้นะครับส่วนอีก gate หนึ่งเนี่ยไม่ได้อยู่ชั้นล่างนะต้องขึ้นมาได้เลื่อนขึ้นมาชั้นบนก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งนะซึ่งก็จะเป็น gate ที่เราขึ้นจากลี่เจียงไปคุนหมิงนะครับรอบนี้เราขึ้นกันที่ gate ที่อยู่ชั้นสองนะครับการเข้าไปที่ gate เนี่ยมันไม่สามารถเหมือนรถไฟฟ้าที่ญี่ปุ่นหรือประเทศอื่นๆนะครับที่มาถึงเนี่ยก็สามารถแตะบัตรเข้าไปก่อนแล้วก็ไปยืนรอในบริเวณชานชาลาได้นะครับเขาจะมีรอบการเข้านะเราต้องรอเป็นรอบๆนะครับพอถึงรอบของเราเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็ตรวจพาสปอร์ตของเราเสร็จตรวจกับทางไกด์นะแล้วก็ปล่อยให้เราเดินเข้าไปก็จะต่างกับการขึ้นรถไฟฟ้าหรือรถไฟความเร็วสูงชินคันเซ็นที่ประเทศอื่นๆนะครับ